เออรอดเอาสิไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดจริงๆโอเคแจกก้อนโตมาอีกแล้วนะแม่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่บาท super mega ไปเลยปังไม่ไหวโอเค
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีนะคะมิตรรักควานเกมทั้งหลายนะคะกลับมาพบกับเราเช่นเคยนะอยู่ที่ Slice of Art Tech นะหรือว่าสาวทำเจ้ารันเจ้าดำเราเนี่ยทุน หนึ่งพัน บาทวันนี้นะ ได้กำไรมาจากเกมที่แล้วนะ หนึ่งพัน บาทวันนี้เริ่ม bet กันที่ ยี่สิบ บาทนะ เรามาต่อกันเกมนี้เลยนะ ใครมาจากเจอเอ่อคลิปที่แล้วนะ ตามมาเลยนะตามมานะ มาดูกันว่าเราจะเล่น bet อ้าว scatter เข้าเรียบร้อยแม่ ปังอยู่กี่หน้า เออสี่หน้าได้หมุนฟรีสิบทีไปเลยเลยจ้า เข้าไวมากยังไม่ถึงนาทีนะ อาลุย ปังอยู่นะ ปังอยู่นะ ตามมาเลยนะ ช่องเราเนี่ยลงคลิปกันให้ดูทุกๆวันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น bet ละ bet น้อย bet เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูได้ไล่ดูได้นะสำหรับใครที่แบบว่า เออทุนน้อยมันแตกไหมอะไรอย่างเงี้ย ลองดูได้นะ ใครมีคลิปเจ๋งๆโอ้ยสวยแม่ปังพี่เอเรา เออเลิศอยู่รับก้อนโตมา รับก้อนโตมา สี่พันสามร้อยห้าสิบหก บาท super mega ไปเลยจ้า ไปต่อนะอีกสี่ทีนะ scatter ของเรายังไม่หมดนะ สวยๆอยู่นะ เจ้าจัดอยู่นะ เออมา เจอดอกเมื่อกี้ไปก็เอาอยู่อยู่นะ โอเคเลิศไปหนึ่งทีสุดท้าย ท้ายสุดไหมจ๊ะเลิศ โอเค โอ้โหฟรีในฟรีบอกมาอีกสุดท้ายดอกนี้นะ รับมาอีกหกร้อยบาท แถมฟรีมาอีกสิบ โอ้โห ไม่หมดนะ ไม่หมดง่ายๆนะ แถมฟรีมาเบิ้ลเลย อย่างชอบไออย่างชอบแม่อะโรยเลยนะ สำหรับใครนะที่ชอบอยากจะลองตามนะ สาวถ้ำนะของค่าย พี ซี นะ ตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะ ใครที่ไม่มีธนาคารเนี่ยเขารองรับ True Money Wallet ด้วย ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำอยู่แล้วนะ นะ อยากลองลองได้เลยลิงก์ใต้คลิปนี้เนาะ ส่วนใครที่ไม่มีทุนไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ โอเครถมา แจกมาแม่แจกมาเรื่อยๆ คูณยี่สิบไป สวย ไปต่อแม่เออรถไหลลื่น ปังอยู่เออ รับก้อนโตมาอีกจ้าเจ็ดร้อยสี่บาท เจ็ดร้อยสี่บาทไปอีกสองที่สุดท้ายท้ายสุด ยังไงจ๊ะ จวดจัดไหม เออรถอยู่ อ้าวมาต่อคูณไหลไม่พัก รับก้อนโตมาจ้าแปดร้อยสี่บาท เนี่ย โอเคไปต่อเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดแล้วยังไงจ๊ะ โอเคเอาหมดแล้วนะรอบนี้รับปังๆไปเลยนะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลย เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปังไม่ไหวสะโอเครถนะ อ่ะเพิ่ม bet สามสิบแล้วกันนะขอเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าได้กำไรแล้วรู้สึกว่ามันไหลลื่นแบบนี้อ่ะพอเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเลยนะ ลองเสี่ยงดูแต่ถ้าเกิดว่าใครทุนน้อยก็สามารถเล่น bet น้อยๆก่อนได้นะคะมีตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปเลือกได้เลยไม่บังคับนะจ๊ะโอเครถสวยมากอยากลองตามตามได้เลยลิงก์ใต้คลิปนี้นะ ปังแม่สวยอีก ยังไงจ๊ะพี่เอมาเราเลิศเออ โอเคปังอะไรลื่นไหลลื่นแม่โอเคไหลลื่น สุดยอดแม่โอ้ยังไม่พักยังไม่หยุดยังไม่หย่อนอย่างชอบ เอารับก้อนโตมาเลยนะฮะ หกพันห้าร้อยสามสิบสี่บาทเลยปังไม่ไหวสำแม่อ่ะเพิ่ม bet เป็นสี่สิบห้าสิบเลยแล้วกันนะ เพิ่ม bet เป็นห้าสิบแล้วกันเนาะ ใครที่ได้กำไรพอใจแล้วอยากจะถอนถอนได้ทุกเมื่อเลยนะเพราะว่าเว็บนี้เป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นฝากถอนไม่มีขั้นต่ำอยู่แล้วนะ ส่วนเรานะคะขอกำไรอีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันมา ขออีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันมา อ่าวายมายังไงสวยจ้า เลิศปังเออพี่เขียวเรา โอเคเลิศนะ ยังไงจ้าเออไม่ต้องง้อ scatter ก็ได้เด้อเนี่ยถ้าตัวเต็งตัวตึงลงมาเนี่ยจ๊อจัดขนาดนี้นะฮะรับอีก สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทขอเพิ่ม bet อีกสักหน่อยนะคะขอเพิ่ม bet เป็นแปดสิบเลย สวยจ้าแม่ไหลเลื่อนมา ไหลเลื่อนมาแม่สวยจ้าสวยจ้าจดจัดหน่อยจดจัดหน่อย เออไป ไหลลื่นไหลลื่นนะใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรากดติดตามช่องเราไว้เลยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยเราจะมาลงคลิปกันให้ดูทุกวันเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินกันนะจ๊ะมานักปั่นสล็อตของเราไม่ควรพลาดอยู่แล้วนะ ไปต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันนะคะขอกำไรอีกสักหน่อยก็แล้วกันเนาะโอ้โหปังอยู่นะ กำไรหมื่นเจ็ดแล้วตอนนี้นะคะ เติมไปหนึ่งพันนะกำไรหมื่นแปดแล้วจะสองหมื่นละ ขอหน่อยขอหน่อยขอสองหมื่นแตกแล้วกันเนาะขอตั้งเป้าหมายไว้ ไปเลยต่อเลยต่อแม่ เออ สาวถ้ำเราไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะค่ายนี้เนาะ มันมันมันมากเออไป ตัวเต็งๆตัวตึงๆมาแม่มา scatter ไม่ต้องง้อแล้วขอตัวเต็งมาแล้วกันนะมา จวดแม่ เออเลิศ ปังมากแม่ ไหลไป ไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่น ไป สวยจ้ะสวยจ้ะไหลไปไหลไปไหลไปนะ ใครเนี่ยมีคลิปเจ๋งๆนะคะอยากจะแบบว่ามีเกมเจ๋งๆแบบแตกดีแตกอะไรเงี้ยลองแนะนำกันมาได้นะเพื่อเราจะลองตามเนาะส่วนเราเนี่ยคะก็อย่างแบบชอบสาวท่ามอยู่แล้วเนี่ย เล่นแบบจนชินแล้วอะ แตกตลอดแตกตลอดโอเคเลิศนะ ปังแม่ปัง โอเคลุยเลยลุยเลย จวดจ้าดหน่อยไปแม่ขออีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะ ใครจะลองตามตามได้เลยลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะจ๊ะ ใครดูจนจบคลิปของเราเนี่ยกดไลค์กดแชร์เราขอให้รวยขอให้ปังทุกคนนะจ๊ะแม่ ไปยังไงต่อ เออเบ็ดแปดสิบนะเบ็ดแปดสิบละ ขออีกสักหน่อยยังไงโอ้โหเสียดายพี่เขียวมากเลยเมื่อกี้ถ้าเรียงเนี่ยเลิศเลยนะ อ่ะต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันนะสองหมื่นแตกแล้วเรียบร้อยนะคะกำไรของเรานะ เลิศอยู่นะเลิศอยู่นะ เอาไปแม่เดี๋ยวเราจะไปถอนแล้วนะ เออไปยังไงพี่น้ำเงินเราสวยมาก ปังไม่ไหวอ้าวจัดเต็มอีกแล้วนะฮะสวยเลิศ ยังไงพี่เอเราเออมาดอกนี้ นะฉุดไม่อยู่จริงๆไหลลื่นเลยปังแม่ เออเลิศเอาสิไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดจริงๆ โอเคแจกก้อนโตมาอีกแล้วนะแม่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่บาท super mega ไปเลยปังไม่ไหวโอเคกำไรของเราเนี่ยเป้าหมายของเราเลยนะทะลุแล้วนะสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนะกับทุน หนึ่งพัน นะขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะแม่ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องเราไว้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย